เมทัลไนท์ Unique ตัวละครที่โกงระดับต้นๆของเกม ตัวที่มี damage หลักแสน แล้วก็ตีเร็ววงกว้างด้วย ก็ประมาณนั้นแหละ เอาตรงๆก็คือมันโกงนั่นแหละนะ เป็นตัวละครที่เก่งและโกงมากๆนะครับผมถ้าได้ unique เนาะเพราะว่าตามปกติแล้วตัวมันวางได้แค่ 2 ตัวเนาะคือพอมีเมทัลไนท์ Unique คุณก็แทบจะผ่านได้ทุกด่าน ในเกมนี้เลยนะครับผมนะ มันโกงจริงๆเว้ยตัวเนี้ยเดี๋ยวก่อนอื่นผมขอทำอะไรนิดหน่อยๆก่อน ซาโบนะครับผมเดี๋ยวลองสุ่มเอาโชคไปก่อนนิดหน่อย เกลือล้วนๆเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าเขาโกงกันแค่ไหนนะครับผมนะ โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาในด่านแล้วเนาะโอเคเราวางตัวเงินก่อนอ่ะไปละไปละโอเคเดี๋ยววางตัวเงินก่อนเราไม่วางดักหน้าดีกว่าเดี๋ยว เมทัลไนท์ไม่เด่นอ่ะวางไว้ข้างหลังหมดเลยอ่ะที่เหลือก็รอเงินยาวๆครับผมจังหวะนี้ คือเอาจริงๆเมทัลไนท์มันก็นานแล้วเนาะตัวมันค่อนข้างนานแล้วอะแต่ว่ามันก็ยังโกงอยู่นะยังติด meta อยู่เนาะเพราะว่า damage มันก็ตึงจริงๆนั่นแหละ มี unique กันนะ <laughs> ถึงไม่มี unique มันก็เล่นง่ายนะจริงๆผมว่ามันก็เล่นง่ายเลยแหละเพราะมันวางได้2ตัวเนาะตัวหนึ่งก็ตัวละประมาณแสนกว่านะอันนี้คือยังไม่มี buff อะไรนะโอเคตอนนี้คือยังไม่มี buff อะไร เดี๋ยวฟัง โฮชิเปิดคอนเสิร์ตอะไรคอนเสิร์ตโอเคเปิดคอนเสิร์ตไว้หน้าบ้านตรงนี้เลยแล้วกันอ่ะ เดี๋ยวผมฟาร์มเงินก่อนนะ ก็น่าจะใช้เวลานานมากๆเลยแหละกว่าจะฟาร์มเงินเสร็จเนาะ เมทัลไนท์ Unique ดูเหมือนว่ามันจะลดอะไรนะมันจะลดเวลาการโจมตีด้วยใช่ไหมดูเหมือนว่ามันจะตีเร็วขึ้นเนาะวงกว้างหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ครับไม่ได้สังเกตแล้วก็น่าจะอะไรนะ ดูแล้วก็ damage นี่เพิ่มเยอะมากก็เขาบอกว่าคูณ4ใช่ไหม damage มันคูณ4อ่ะมันก็เยอะแหละนะถ้าเทียบกับE2 ถ้าเทียบกับตอนที่มันวางได้2ตัวคือมันเยอะมากครับผมนะอีกอย่างเว้ยผมมีอะไรจะมาฟ้องเว้ยคุณเห็นบูมาผมไหม นี่คือกูสุ่มใส่อะไรวะสุ่มใส่ดัตกูได้แค่ superior 3เว้ยสุ่มใส่บูมาทำไมมันออก buff ลุงวะและอีกอย่างนะเว้ยไม่อยากจะโชว์เนี่ยดู โอเคเห็นไหม สปีดวากอนกูยังอะไรนะยังได้ buff ลุงเลยแต่ดูดัตกูดิดัตกูได้แค่ superior 3โคตรแย่อะเกมมันอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวกูวางคอนเสิร์ตผิดทางโอ้แย่ละ ขายไม่ได้ด้วยอยากวางคอนเสิร์ตหันหน้าไปทางนี้มากกว่าจ่ายเงินด้วยนะครับผมนะจะได้มีตังไปจ้าง โฮชิมาเปิดคอนเสิร์ตต่ออีก เพลงที่เปิดเนี่ย น่าจะสนุกน่าดูนะดูเขาเต้นนี่น่ารักจังเลยเว้ย คนออกแบบเก่งนะดูดิ ไททันเวนนี่แม่งบังจังเลย เห็นไหมน่ารักอะเล่นได้น่ารักมากเลย อันนี้ผมมี2ตัวนะแต่อยากเอาตัวนี้มาเพราะว่า คืออีกตัวนึงมันจะเปลี่ยนชุดผมด้วยใช่ไหมล่ะแต่ผมไม่อยากเปลี่ยนชุดผมชอบตัวนี้แหละ ก็เลยเอามาแบบนี้ดีกว่า เงินถึงไหนแล้ววะ แม่งเพิ่งได้ 3,000 อยู่เลย เดี๋ยววางนี้บ้างดีกว่าโอเค ไม่งั้นเงินไม่เด้งแน่นอนเอาตัวนี้นิดหน่อย ตอนนี้ไข่เขาเอาออกหรือยังว่าไม่รู้แฮะแต่น่าจะเอาออกไปแล้วเนาะกูก็ลืมดูนะเขาอัปเดตมาได้หลายวันแล้วนะแต่กูก็ลืมดูอะเพิ่งสังเกตยิ่งดูก็ยิ่งเพลินเพลงที่เปิดนี่อะไรวะแม่ฮ้างมหาเสน่ห์หรือเปล่า
ยาวไป เอ้ยกับหัวสากแม่ห่างดังนี่ดา
ถ้ามันเปิดเพลงนั้นจริงๆด้วย <laughs> โคคาน่าดูเลยนะมึงลองคิดสภาพดีเหี้ยโฮชิเต้นอยู่แล้วเปิดเพลงแม่ฮ้างมหาเสน่ห์อะ
ยาวไป เอ้ยกับหัวสากแม่ห่างดังนี่ดา
เหี้ยโคตรเจ๋ง <laughs> กูคิดได้ไงวะเนี่ย เออกูคิดได้ไงวะเกินนี่เดี๋ยว ดูก่อน เฮ้ยทำไมเงินมันช้าจังวะเดี๋ยวเงินช้ามากอะอดออกแล้วนะเนี่ยโอ้ยกูว่าคงต้องตัดแล้วล่ะ ถ้าถึงตรงนี้กูว่ากูต้องตัดแล้วล่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะเงินมันช้าเว้ยพวกมึงนั่งดูกันพวกมึงก็เบื่อใช่ไหมล่ะเบื่อคืออะไรวะพวกมึงก็จะเบื่อใช่ไหมพอพวกมึงเบื่อพวกมึงก็จะไม่ดูคลิปกูใช่ไหมล่ะงั้นกูจะตัดไปตอนที่กูนั้นมีเงินเยอะๆเลยแล้วกันเนาะ
A few minutes later.
โอเคทุกคนเรากลับมาละโอเคตอนนี้เราก็จะมารีวิวกันละ เราจะวางไว้ตรงไหนนะ เมทัลไนท์ damage ตามปกตินะครับผมมันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่วะวางไปมันจะอยู่ประมาณ 4,000 5,000 ประมาณนี้เนาะเฮ้ยไม่สิประมาณ 6-7,000 8,000 ประมาณเนี้ย จากที่ผมเคยวางนะอ่ะมาดูกันว่าขั้นแรกเขาจะตีเท่าไหร่นะครับผมอ่ะเมทัลไนท์ Unique ครับผมวางได้ตัวเดียวนะครับผมตีฮิตเดียวช่วงแรกอ่ะวางไปครับผมเดี๋ยวกูขอขายดัตก่อนช่วงแรกเขาตีหน่วย10 ร้อยพันหมื่นตี 28,000ครับผมนะมากกว่าตอนอัพขั้นแรกตอนที่วางได้2ตัวอีกนะครับผมนะ 28,000เลยนะทุกคน วางปุ๊บคือมึงเล่นได้ยาวๆเลยอ่ะมึงวางขั้นแรกปุ๊บมึงไปอัพตังค์ได้เลยเอา Speed Wagon มาวางจึกจึกจึกตรงนี้อัพสบายเลยอ่ะ จริง ถ้าด่านมันง่ายพอนะโอเคอัพขั้นต่อไปก็ผมใช้เงิน 2,000 เพราะกูมีโฮชินะครับผมนะ เขาจะให้เราดูคอนเสิร์ตเกือบฟรีนะครับผมนะ เพราะว่าเขาจะเอา เงินส่วนต่างไปเก็บเป็นของตัวเองประมาณ 20% นะครับผมค่าดูคอนเสิร์ตประมาณนั้นเนาะหรือเปล่ากูไม่รู้ แต่กูเสียน้อยลงโอเคกูโอเคแล้วอ่ะ เมทัลไนท์อัพขั้น1ครับผม damage 64,000ครับผมตี64,000แล้วถึงขั้นนี้มึงไม่ต้องทำอะไรละยกเว้นซะว่ามันจะมีตัวโล่4โล่5วิ่งมานะครับผมนะ ถ้ามีตัวโล่4โล่5วิ่งมามึงก็เอาดัตวางปรับปรับปรับหรือไม่ก็เอาอะไรนะเอาไอ้ตัวโมจิวางปรับปรับปรับหรือไม่ก็ตัวที่มันตีหลายๆฮิตอะวางไว้นะวางก่อนหน้าไอ้นี่ก็ได้เนี่ยอะไรนะมันชื่ออะไรนะ เมทัลไนท์โอเคอะวางกันหน้าไว้ให้โล่มันหายแล้วค่อยมาให้มันตีเนาะ แต่ถ้าไอ้ตัวเลือดเหลืองอันนี้ก็เกลียดเหมือนกันอะนะเพราะว่าเลือดเหลืองอย่างเช่นเลือดเหลืองมันเหลือ10อะกูตีฮิตเดียวงั้นกูตีไปปุ๊บเลือดแดงแม่งไม่ลดเลยคุยอะไรเนี่ย โคตรแย่อุ้ยเฮียไม่ได้เมื่อกี้หลุดคำหยาบโอ้แย่แย่แย่ หวังว่าคงจะไม่มีใครได้ยินนะโอเคต่อไปเมื่อกี้ไม่มีใครได้ยินนะต่อไป เมทัลไนท์อัพขั้น2ครับผม damage ขึ้นมากลายเป็น 96,000ครับผมโอเค ถึงขั้นนี้ตีนานๆได้เลยครับผมอัพขั้นต่อไปครับผมอัพขึ้นขั้น3ตอนนี้ damage ขึ้น120,000แล้วครับผมนะมึงนอนได้เลยครับผมนะถึงขั้นนี้ มึงอัพ Speed Wagon กับบูมาให้ตันได้เลยนะหรือถ้ามีตัวเงินมึงก็ไปอัพตัวเงินไปวางตัวอื่นวางปรับปรับปรับแถวแถวอื่นได้เลยอะตัวนี้คือแบบกันได้แล้วเรียบร้อยแล้วนะกันบ้านสบายๆเลยคือแทบไม่ได้ทำอะไรเลยยกเว้นมอนมันจะหลุดนะเพราะว่าแม่งวงโจมตีแม่งเล็กมากอือฮึ แต่ถ้าเป็นกรกูไม่รู้ฮะกูไม่เคยเล่นกรนะกรมันน่าจะวงใหญ่ว่าถ้าวางประมาณตรงไหนวะประมาณตรงนี้ถ้ามี unique วางตรงนี้ก็น่าจะตีได้หมดเลย กูเดานะเพราะว่ากูไม่มีกรนะ แล้วก็ไม่มี unique ด้วยโอเคเอาขั้นต่อไปขั้น4ครับผมบอกเลเซอร์ขึ้นมาครับผมเอาไปครับผมเขาจะทำการตี2ฮิตพร้อมกับวงอันนี้กว้างขึ้นนะครับผม วง circle ของเขาจะกว้างขึ้นครับผมพร้อมกับตี2ฮิตเนาะตอนนี้ตีเป็น7วิแล้วนะครับผมตี 7.7 วิ ระยะอยู่ที่ 29.9 นะครับผม damage เพิ่มเป็น 160,000 ครับผม โอเค 160,000 ครับผมโอเคถึงขั้นนี้คือ โกงนะครับผมนะเขาขั้นโกงเลยเพราะว่าเมทัลไนท์ตามปกติอ่ะ คือกูมีอะไรนะกูมี superior 3อ่ะกูอัพขึ้นกูได้เท่าไหร่วะ ผมได้อยู่ประมาณ180,000นะอัพสุดเลยผมได้180,000นะโอเคไม่รีรอครับผมอัพขึ้นขั้น5ครับผมได้200,000ครับผม200,000เกือบเป๊ะครับผม อัพขั้นต่อไปนะผมอัพเกรดโดรนครับผมตอนนี้เป็น240,000ครับผมอัพขึ้นไปอีกขั้นเป็นขั้น7ครับผมเป็น280,000ต่อไปครับผมมันอัพอะไรมาก็ไม่รู้ เอาเป็นว่าวงมันจะใหญ่ขึ้นแล้วครับผมลิ้นพันเอาเป็นว่าวงมันจะใหญ่ขึ้นแล้วกันนะครับผม เอาไปครับผม ถึงตอนนี้ damage เขาจะอยู่ที่ 310,000แล้วนะครับผมนะมาดูเอฟเฟกต์ของเขากันหน่อยครับผมเดี๋ยวมีคนหาว่าไม่เปิดเอฟเฟกต์ให้ดูครับผมเขาจะทำการเล็งแล้วค่อย ถล่มด้วยนิวเคลียร์ครับผมพร้อมกับโดรนที่แม่ง damage แรงเชี่ย damage 150,000พระเจ้ามึง damage มึงเกือบเท่าไอ้อะไรนะเมทัลไนท์ตัวเดียวของกูแล้วนั่นน่ะ damage มึงอะ คือมันน่าจะตีเร็วกว่าเมทัลไนท์เยอะเลยแหละมันตีเร็วกว่าเมทัลไนท์ด้วยระยะไกลกว่าครับผมระยะไกลกว่า แล้วก็ damage น้อยกว่านะแต่ว่า ระยะกับระยะเวลาการโจมตีกับระยะการโจมตีมันไกลกว่า ตีฮิตเดียวครับผม แล้วก็ตัวเดียวด้วย โอเค มียังดีกว่าไม่มีครับผม เดี๋ยวปิดเอฟเฟกต์ไว้ไม่ต้องปิดก็ได้ อัพขั้นต่อไปครับผม อัพขึ้นขั้น9ผม damage กลายเป็น180,000ครับผมเอ้ยไม่ใช่180,000 380,000ครับผม โอเค ถึงขั้นนี้คือบอสแม่งเริ่มหน้าบี้กันแล้วนะครับผมแต่ละตัวนะ อัพขั้นต่อไปครับผมขึ้นขั้น10โอเค ตอนนี้ถึง430,000แล้วครับผม อัพขึ้นขั้นที่11ครับผม520,000ครับผม ถึงขั้นนี้โอเค บอสแม่งเริ่มไม่อยากออกจากบ้านแล้ว บอสว่ากูขอยอมแพ้ตรงนี้เลยได้ไหมประมาณนั้นเลยนะ แม่ง damage แม่งแรงจริงเว้ย อัพขึ้นขั้น10เนี่ย อัพขึ้นขั้นที่12ครับผมนะ damage 620,000ครับผม damage แรงเหี้ยๆต่อไปครับผมขั้นสุดท้าย อัพมาครับผม damage โดยรวมอยู่ที่ 673,000ครับผม แล้วก็อีก 4 หน่วยนะ ระยะเวลาการโจมตีอยู่ที่ 5.9 วิ ตีไวโคตรๆแล้วก็ อะไรนะ ระยะการโจมตีอยู่ที่ 43.1 ครับผม ระยะก็ถือว่าไกลมากๆครับผม อันนี้ผมซูมสุดแล้วนะ ระยะก็ประมาณเนี้ย ก็ไกลครับผม ระยะค่อนข้างไกลเลยนะ ระยะเวลาการโจมตีก็ไม่ถือว่านานเนาะ วง circle ก็ถือว่าใหญ่เลยล่ะ ประมาณนี้ผมว่าโอเคนะสำหรับอะไรนะ เมทัลไนท์ Unique ครับผมเดี๋ยวดูโดรนหน่อย โดรนใช่โดรนตัวเก่าหรือเปล่า ไม่อันนี้โดรนตัวใหม่ damage 303,000พระเจ้า damage มึงเยอะกว่าอะไรนะเมทัลไนท์ตัวก่อนกูอีกไอ้เหี้ยกูอยากดูตอนโดรนยิงว่าเอ้ย เจอไอ้ตัวเกาะเนี่ยเห็นไหมพอเจอไอ้ตัวเกาะถึง damage มึงจะหลักแสนก็ตามอ้าวกูจะอ้าวยังพูดไม่จบเลยแม่งตายหาซะแล้ว ถึง damage มึงจะเยอะไว้แต่ส่วนใหญ่มึงจะตีติดเกาะไว้เมื่อกี้มัน เกาะเท่าไหร่วะเกาะ10เกาะ11เลยมั้งนั่นน่ะ มึงตีรถได้ไงไวขนาดนั้นวะนั่นน่ะหรือว่ากูไอ้นี่มันตีถึงไหมวะโอเคมันน่าจะถึงไม่มันไม่ถึงเว้ย ได้ไงวะโอเคไม่รู้ช่างมันโอเค ตี4วิไอ้นี่ยังตี5วิเลยตี4วิระยะ50โอ้พี่มึง มันตีเกือบในบ้านเลยนะเว้ยมันตีถึงตรงนี้เลยนะ โอ้โหโดนพี่มึงอะ ตี300,000ตีเยอะกว่าไอ้ตัวก่อน unique อีกนี่เนี่ยครับผม unique มันโกงครับผมนะ ตัวที่วางได้ตัวเดียว2ตัว3ตัวควรเหมาะกับ buff unique ครับผมนะเพราะว่ามันโกงครับผมนะแม่งโดนออกมา3ตัวละ โกงนะตอนนี้ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างโกงเลยนะครับผมนะถ้าใครมี buff unique ก็ ดีนะสำหรับคนที่ไม่มีก็แนะนำให้หานะครับผมสำหรับเมทัลไนท์เนาะถามว่า buff อื่นมันเล่นได้ไหมผมว่ามันเล่นได้นะอย่างเช่น buff อะไรนะมี DY Dipper แล้วก็อีกอันหนึ่งอะไร Moon อะไรไม่รู้ก็มันเป็นรูปพระจันทร์อะก็ขอเรียก Moon ไปก่อนแล้วกันนะไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรเหมือนกันก็เล่นได้เหมือนกันครับผม buff ลุงทุกอันเล่นได้หมดครับผมแต่ที่แนะนำ unique ครับผมโกงจริงโกงจังครับผมผ่านได้เกือบทุกด่านครับผม นะเกือบทุกด่านจริงๆนะยกเว้นซะว่ามันจะเป็นด่านที่ยากจริงๆเนาะมึงต้องเอาตัวอื่นไปลงด้วยนะโอเคครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับผมนะ มีของฝากเล็กๆให้ดูครับผมก่อนจบคลิปนี้ Goodbye ครับผมฝันดีทุกคนนะครับขอบคุณครับ